นี่คือตะกร้าทองเหลืองค่ะ ใครเคยเห็นบ้างคะ ตะกร้าทองเหลืองอันนี้นะคะ เป็นตะกร้าทองเหลืองโบราณแท้นะคะ คือช่างเนี่ยเขาตีด้วยมือนะคะ ไม่ใช่ตะกร้าทองเหลืองในปัจจุบันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาชมของจริงได้ที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ เรามาดูแบบอื่นๆกันบ้างนะคะ ว่าตะกร้าทองเหลืองพิพิธภัณฑ์ของเรานั้นมีรูปแบบแบบไหนบ้างค่ะ มาดูกันค่ะ ตะกร้าทองเหลืองของเราทุกอันนะคะ เป็นตะกร้าที่เขาเรียกว่าเป็นตะกร้าที่ทำแบบโบราณทำแบบตีด้วยมือแบบโบราณเลยค่ะ นี่ค่ะไอแบบนี้ค่ะ แบบใหญ่นิดนึงนะคะ นี่เลยสวยไหมคะอ่ะดูใกล้ๆเนาะนี่นี่นี่สวยไหมนี่เลยอ่ะดูรอบๆนี่ค่ะ ตะกร้าทองเหลืองสมัยก่อนค่ะ ตอกด้วยมือค่ะ ตีด้วยมือเลยค่ะ นี่โบราณแท้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูข้างในดีกว่าค่ะ นี่ นี่ข้างในนะคะ นี่เลยนี่ นี่ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ ดูเห็นไหมสวยงามไหมนี่ด้านในด้านในเลอะๆหน่อยเนี่ย เพราะว่าเราเออเราไม่ได้ทำความสะอาดมากขนาดนั้นค่ะ เพียงแค่เราต้องการให้ดูถึงความเก่าความลึกซึ้งของมันค่ะเนี่ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าใครต้องการเก็บแบบไหนนะคะ บางคนเนี่ยขัดจนแบบว่าเออแบบว่าเป็นสีทองหรืออลามอะไรเงี้ยค่ะ คือพิพิธภัณฑ์ของเราค่ะ เราต้องการความแบบเดิมๆสีแบบสีเดิมๆอะไรเงี้ย สีที่เขาเรียกว่าผ่านการใช้งานมาค่ะ เราชอบแบบนั้นมากกว่าค่ะ แต่ถ้าแล้วแต่คนนะคะ บางคนก็อาจจะชอบแบบว่าเอ้ยต้องต้องทำความสะอาดดีๆนะเราต้องขัดให้มันเหลืองอ๋อยเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่พิพิธภัณฑ์ของเราเราทำเพื่อให้แบบว่าให้ดูเพื่อความเก่าความขลังค่ะ และนี่ก็คือของแท้เลยค่ะ โบราณแท้ๆเลยค่ะ นี่เลยนี่เลย โบราณมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะยังมีรอยอยู่เห็นไหมคะทำความสะอาดบ้างค่ะ แต่ไม่ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้หลงเหลือความเก่าความขลังค่ะ นี่ค่ะอ่ะเรามาดูแบบต่อไปกันดีกว่าเนาะ อ่ะ แบบต่อไปนะคะ จะเล็กกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะคะ นี่นี่ไม่นิดนึงนะดูดูขนาด เห็นไหมคะนี่ค่ะ คล้ายๆกันเลยเห็นไหมคะนี่อ่าเห็นไหมคะเหมือนคล้ายๆกันเลยค่ะเนี่ยเหมือนแม่ลูกกันเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะนี่ น่ารักไหม นี่ค่ะ ทุกอันนะคะตอกด้วยมือด้วยช่างโบราณจริงๆค่ะนี่ค่ะนี่ นี่นี่เปิดได้นี่เปิดได้นี่นี่นี่ด้านในค่ะนี่เห็นไหมคะเนี่ย การทำความสะอาดเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเราก็จะมีอย่างนี้นี่เห็นไหมคะนี่ เนี่ยค่ะรอยนี้เราก็ทำความสะอาดได้เต็มที่แล้วค่ะนี่ นี่ค่ะน่ารักไหมคะ นี่เบาค่ะมีน้ำหนักที่เบามากค่ะเนี่ยพกพาสะดวกเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยก็อาจจะใส่พวกอะไรนะ เอ่อเช็ดหมากอ่าพวกปูนกินหมากพวกอุปกรณ์กินหมากในสมัยโบราณน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าเนี่ยค่ะ เวลาไปวัดนะคะของถือแล้วคงจะเท่น่าดูค่ะเวลาไปวัดนี่ค่ะแล้วมีอีกแบบหนึ่งนะคะของเรานี่เลย อันนี้ก็โบราณเหมือนกันค่ะ ตอกตาเหมือนกันนะคะ ดูเลยนี่เห็นไหมคะ นี่สวยไหมคะนี่ดูตูดมัน เนี่ยตูดอันนี้จะตูดแหลมๆหน่อยอันเดิมจะเป็นเขาเรียกอะไร อ๋ออันนี้จะเป็นแบบตัวแบบนี้ตัวแบบขาแบบนี้อันนี้เป็นตูดออกมาเป็นน้ำแหลมเห็นไหมคะนี่ค่ะนี่เลยเห็นไหม นี่ความแตกต่างเนี่ยค่ะแต่ทั้งคู่ก็คือเอ่อทำด้วยช่างในสมัยโบราณทั้งคู่ค่ะเป็นการทำด้วยมือเป็นการตอกตาตอกลายด้วยมือทั้งคู่ค่ะ นี่ นี่แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะนี่ เห็นไหมคะฝาแฝดกันเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะอันนี้ก็คือฝาแฝดเหมือนกันเห็นไหมคะ อ่าดูใกล้ๆนี่ อ่าดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูเลยเห็นไหมคะสวยไหมโอ้ยอันนี้เป็นรูปปลาด้วยเห็นไหมคะนี่นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใครรู้บ้างคะว่าปลาอะไรเห็นไหมคะอันนี้เป็นรูปปลา อันนี้เป็นรูปได้เป็นดอกบัวเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นรูปดอกบัวเห็นไหมคะดูสวยไหม นี่นี่เป็นรูปดอกบัวเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยค่ะลายเนี่ยนะคะสวยงามมากเพราะเป็นการแบบทำใช้มือทำอะค่ะเนี่ยเนี่ยอันต่ออันเลยค่ะเนี่ยตอกตาตอกลายด้วยมือเลยค่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดู ดูขนตาปลาค่ะก็สวยเห็นไหมคะอันนี้มีขนตาไหม เฮ้ยตรงนี้ไม่มีขนตาฝั่งนี้ไม่มีขนตาอ่ะดูฝั่งนี้เดี๋ยวจะดูฝั่งนี้อีกฝั่งมีขนตาขนตาปลาด้วย นี่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้มีตาเอ่อปลามีขนตาด้วยอีกฝั่งหนึ่งสงสัยจะเป็นตัวผู้อีกฝั่งนี้เรียกว่าตัวเมียค่ะมันจะเจอไหมคะเนี่ยเนี่ยอันนี้ตัวเมียเห็นไหมคะมีขนตาน่ารักฟุ้งฟิ้งส่วนนี้ตัวผู้ค่ะดูดุดันนิดนึงไม่มีขนตาเห็นไหมคะดูเลยโอ้คนไทยสมัยก่อนนี่ก็ช่างคิดนะคะเนี่ยไอเนี้ย อ๋ออันนี้เป็นดอกบัวทั้งอันค่ะดู เนี่ยค่ะเห็นไหมคะดูดู ดูลายดูการลวดลายของเขาสมัยก่อนโอ้คนสมัยก่อนนี่กว่าจะทำกว่าจะตอกลายได้แต่ละอันนะคะเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเนี่ยดูเห็นไหมคะ สวยงามจริงๆค่ะดู นะคะถ้าใครอยากชมของจริงนะคะนี่เลย แนะนำมาที่พิษณุโลกเลยค่ะพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกเนี่ยเราเปิดให้เข้าชมฟรีปีนี้เป็นปีที่หกแล้วนะคะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเราอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคูหรือจุดสังเกตง่ายๆก็คือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่ๆเลยค่ะอยู่บนกำแพงเมืองค่ะหรือว่าถ้าใครมาไหว้พระนะคะหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะวัดใหญ่ของพิษณุโลกค่ะถ้าใครมาเนี่ยเรานะคะอยู่ห่างจากวัดแค่เพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นค่ะถือว่าถ้าขับรถมาก็ประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงแล้วค่ะสามารถจอดรถหน้าพิพิธภัณฑ์ได้เลยค่ะจะเข้าจะออกหน้าพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะมาชมของจริงได้เลยนะคะอ๋อและอย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามพิพิธภัณฑ์ที่ให้ชม เอ่อเขาเรียกว่าช่วยกดติดตามพิพิธภัณฑ์ที่เราเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะเราเปิดให้เข้าชมฟรีมาปีที่หกแล้วนะคะเราไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะยังไงก็ตามนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนเรานะคะแล้วพบกันนะคะพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกเรารอท่านอยู่ค่ะแล้วพบกันค่ะ แล้วมานะ